เบาที่สวัสดีพี่ๆน้องอีกคือเก่านะครับผมมาเจอกับผมอีกแล้วกับการวางแนวทางนะครับฮานอยประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด นะครับเมษายน หกแปด นะครับเสียงแจ้วใหม่อีกแล้วตอนเช้าๆนะครับผมเนาะอ่ะก่อนอื่นเบาที่ขอสวัสดีนะครับ แม่แม่สมาชิก เอฟ ซี ครับประจำนะขอสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ยินดีต้อนรับช่องเบาทีพารวยกับแนวทางฮานอยวันนี้นะครับผมอ่ะตามกันต่อไปกันต่อกับแนวทางฮานอยผมประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด เลยนะมาชิกแป๊บๆเดียวนะนะครับจะหมดเดือนละสำหรับเดือนเมษาสำหรับในทางฮานอยผมก็รุ่นเฮงรุ่นปังกันทุกวันปล้ำกันทุกวันนะครับผมนะครับผมเนาะอ่ะวันนี้ก็ตามกันต่อนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งๆกดการแจ้งเตือนมาด้วยนะเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆมาชิกจะได้ไม่พลาดแนวทางจากบ่าวทีเต็มที่เหมือนเดิมเต็มที่ทุกครั้งเต็มที่ทุกๆแนวทางเนาะสำหรับแนวทางผมสำหรับเราพัฒนาก็ตามกันต่อเด้อวันอ่าศุกร์เราพัฒนาก็จะลงคลิปให้รัฐบาลไทยก็ตามกันต่อนะครับผม สำหรับเมื่อวานในมาชิกนะครับอันนี้หนึ่งเนาะนะครับ เมื่อวานดีใจกับสมาชิกผู้โชคดีครับ เลขหางประทัดกุมารขายด้วยได้มาชิกนะครับเนาะก็มาที่แปดห้าเลยสำหรับแนวทางเลขหางประทัดกุมารขายที่ผมไปไหว้ตะไคร่ที่วัดเจดีย์มานะครับตะไคร่ก็ให้โชคนั่นแหละนะครับในรัฐบาลไทยแปดห้านะครับผมก็ดีใจกับสมาชิกผู้โชคดีด้วยเนาะนะครับรัฐบาลไทยก็ตามมาต่อก็จะลงคลิปให้เหมือนเดิมด้วยสำหรับทางรัฐบาลไทยผมฟาดที่ห้าเนาะนะครับอ่ะนะครับ มาดูฮานอยกันก่อนในมาชิกนะมาดูคำเตือนก่อนแล้วก็ไปสรุปผลกันว่าเป็นอย่างไรสำหรับทางฮานอยเมื่อวานไปสู่เป็นทางนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดเนาะนะครับมาดูเมื่อวานเลยนะครับสำหรับฮานอยมัดรวมผมนะแต่ว่าในห้องเรียนผมจะแยกหน่วยให้เนาะนะครับ อ่าผมให้สามกับแปด แปดกับสามเมื่อวานนะเทียบเคียงสีน้อยน้อยกิจและพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับสำหรับอ่า สรุปผลนะครับที่นำมาให้พี่มาชี้พี่อ่า ทราบกันเนาะนะครับเมื่อวานกระชาตินะ กระชาตินี่ห้าศูนย์สามเจ็ดหนึ่ง ห้าศูนย์สามเจ็ดหนึ่งผมไม่ได้จับศูนย์สามนะครับเมื่อวานผมใจสอง สามสอง สามสี่ สามห้าเลยนะครับศูนย์สามไม่ได้จับเนาะนะครับสามลงสลับกระชาติแล้วก็นอยกิจอ่ะ นะครับอ่านอยกิจเจ็ดแปดสี่หนึ่งเก้านะเจ็ดแปดสี่หนึ่งเก้าให้สามกับแปดเมื่อวานนะครับเอา นะครับอ่าพิเศษหกห้าศูนย์ศูนย์แปด หกห้าศูนย์ศูนย์แปด เอานะครับแปดศูนย์นะนะครับมาชุดนี้นะครับในรอบพิเศษหกห้าศูนย์ หกห้าศูนย์ไม่มีนะครับผม ให้สามกับแปดครับ ศูนย์แปดชุดนี้เนาะนะครับอ่าแล้วก็ปกตินะครับสี่ศูนย์เก้านะนะครับสี่ศูนย์เก้าแปดหก สี่ศูนย์เก้าแปดหกเอ้านะครับมาชุดนี้อีกนะครับผมเนาะ นี่นะครับ นะผมกระดกหัวให้เมื่อวานเนี่ยนะครับถ้าผมกระดกหัวให้ถ้าลงนะครับผมขีดเขียวเลยนะถือว่ามานะครับสามสองเก้านะ อันนี้สองสามสี่สามสองเก้า สามลงนะครับแล้วก็ห้าหนึ่งห้าหนึ่งไม่มีนะ นะครับเอานะครับที่ขีดเขียวก่อน สรุปนะเมื่อวานนะครับอ่ะนะครับมาที่ พิเศษศูนย์แปดเนาะแปดศูนย์มาในตัวกลับเนาะนะครับแล้วก็แปดหก นะครับ มาในตัวกระดกหัว อ้าวนะครับ ที่เหลือก็เป็นตัวเด่นไปนะครับผมกระชากด้วยสามลงเนาะนะครับอ่ะก็ทำเต็มที่แล้วเมื่อวานก็ดีใจกับสมาชิกผู้โชคดีด้วยสำหรับแนวทางฮานอยเมื่อวานนะอ่ะวันนี้ตามกันต่อนะครับผมพิสูจน์เป็นทางนะฉันชอบแก้ไขจดไว้เด้อนะครับเต็มที่ให้เข้านะครับสำหรับ แนวทางผมนะ ในทางไหนดีเดินต่อนะในทางไหนเดินไม่ดีปรับแต่งแก้ไขเนาะนะครับฮานอยวันนี้นะครับผม วัน นี้เนาะวันที่สิบเจ็ดเลยนะสมาชิก ทับอ่า สี่ทับหกแปดเนาะยังไงขอให้มาสองที่นั่งสายไม่นั่งได้สำหรับวันนี้ นะครับยังไงขอเป็นวันดีๆสำหรับพี่ๆสมาชิก ทุกคนนะครับ นะมาดูตัวเด่นนะสำหรับสายออกกำลังกายนะครับ เด่นมาให้ตัวนี้นะวันนี้นะครับ หนึ่งกับ เก้านะหนึ่งกับเก้า เก้ากับหนึ่งจับคู่ได้เลยนะนะครับ ก็บางครั้งเข้ามาเป็นคู่นะแล้วก็ตามมาด้วยสองตัวเด่นเด่นสองตัวเนาะ สอง สองตัวเด่นสองตัวมีนะครับ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่นะนะครับอ่า เก้าห้า เก้าหก อ่า เก้าเจ็ดเนาะนะครับสำหรับเด่นเก้านะเบิ้ลนะ หนึ่งหนึ่งกับ เก้าเก้าสลับในทางเบิ้ลนะนะครับผม อ่ะสามที่นั่งอ่ะสามตัวเดี๋ยวผมก็มาเน้นให้นะ สามตัวเด่นนี่นะครับ สองหนึ่งสามนะแล้วก็ อ่า ห้าเก้าหก นะครับแล้วก็ หก เก้า ติดขาตั้งกล้องเจ็ดเออหกเก้าเจ็ดติดขาตั้งกล้องต้องสลับ ข้างมาเขียนปากกาสีแดงก่อนเดี๋ยวมันเน้นให้นะครับผม ยังไงขอเป็นวันดีๆสำหรับสมาชิกทุกคนด้วยเด้อสำหรับวันนี้นะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับผมว่าอ่ะนำมาดูตัวเน้นผมว่าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งจะพูดได้เลยเด้อหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่เก้าห้าเก้าหกแล้วก็เก้าเจ็ดยังไงขอให้มาในตัวเน้นวันนี้ ยังไงขอให้มาตัวเน้นเด้ออันนี้ระวังหก หก เจ็ดเนาะนะครับเออกระดกหัวให้เมื่อวานนี้มา แปด หกนะชุดกระดกหัวนี่แหละนะครับเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับเนาะหนึ่ง หนึ่งกับเก้า เก้าสลับในทางเบิ้ลวันนี้นะครับชื่นชอบไหมชอบแคบเลยนะครับผมถ้าใครชอบเบิ้ลให้ระวังเบิ้ลไว้นะครับเมื่อวานเบิ้ลไม่ลงนะนะครับวิธีปลอดภัยคือในตัวเด่นเด้อสำหรับสายออกกำลังกายหนึ่งกับเก้าเนี่ยจับคู่ไว้ก่อนเลยนะนะครับสามตัวเด่นมีสอง หนึ่ง สามแล้วก็ห้า เก้า หกแล้วก็หก เก้า เจ็ดก็จะประมาณนี้สลับในทางฮานอยผมวันนี้นะครับยังไงขอให้มา สองให้นั่งสายนั่งเลยสลับวันนี้จะได้ปุ๊บปุ๊บปังปังกันยังไงขอเป็นวันดีๆสำหรับเพื่อนมาที่ทุกคนไปด้วยกันแล้วกันเนาะนะครับอ่ารับพนานะอย่าลืมไปติดตามรับชมก็ลงคลิปให้เหมือนเดิมรัฐบาลไทยก็ตามมาต่อนั่นแหละนะครับเดี๋ยวก็จะคำนวณใหม่อ่าคำนวณแล้วก็จะทำแนวทางให้พี่มาชิกนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยก็ยังถือว่าเดินดีอยู่เนาะนะครับผมฟาดตรงตัวอยู่อ่ะนะครับ ดีนี้มาลุ้นปังกันนะขอบคุณทุกการติดตามไว้เจอกับผมคลิปต่อไปโชคดีเป็นของทุกคนนะสวัสดีนะครับผม
Let it rain. Mm, let me talk to you. Come on. Shawty got the apple bottom.